เอาอากาศบริสุทธิ์มา
เราต่างรู้ดีว่า ปัจจุบันโลกของเรากำลังเผชิญหน้ากับสภาวะปัญหาขยะล้นโลก ถือเป็นปัญหาที่ทุกประเทศต้องพบเจอ การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการช่วยลดปัญหาปริมาณขยะที่เริ่มได้จากตัวเราเอง ปัญหาขยะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากเราทุกคน จะดีกว่าไหม ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันคัดแยกขยะมาตั้งแต่ต้นทาง หากคุณคิดว่าการคัดแยกขยะเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ ให้คุณลองมองย้อนกลับไปดูว่า คนที่จัดเก็บขยะให้คุณ มีความยากลำบากในการจัดการขยะมากน้อยเพียงใด
สวัสดีครับ กับผมนายพิรุณ หน่อแก้วนะครับ นายกเทศมนตรีตำบล Nongyaeng นะครับ การดำเนินการคัดแยกขยะในส่วนของเทศบาลตำบล Nongyaeng นะครับ ก็จะเกิดขยะเปียกจำส่วนหนึ่งนะครับ ในครัวเรือน ทางเทศบาลตำบล Nongyaeng นะครับ ได้รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนตำบล Nongyaeng นะครับ ได้ดำเนินการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนทุกครัวเรือน เทศบาลตำบล Nongyaeng นะครับ ได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ได้นำนวัตกรรมซึ่งเป็นผลจากการวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เราเรียกว่าถังขยะ Super green นะครับ เป็นถังที่สามารถกำจัดขยะเปียกได้อย่างเป็นระบบ โดยเมื่อนำขยะเปียกนะครับลงเข้าไปในถัง Super green ก็จะเกิดปฏิกิริยานะครับโดยจุลินทรีย์ในการย่อยสลาย เมื่อเกิดการย่อยสลายแล้วก็จะเกิดน้ำหมักนะครับ น้ำหมักนี้เราก็สามารถรองรับนะครับจากตัวถัง Super green เนี่ยนำน้ำหมักไปให้เป็นประโยชน์ ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องขยะเปียกลดโลกร้อนในส่วนของถังขยะ Super green นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็นับว่าเป็นนวัตกรรมที่เกิดประโยชน์ต่อชุมชน เพราะฉะนั้นในส่วนนวัตกรรมเรื่องของการกำจัดขยะเปียกด้วยถัง Super green เนี่ย น่าจะนำไปเผยแพร่นะครับ เพื่อเข้าสู่ในการแก้ไขปัญหาขยะเปียกในชุมชนต่างๆ ในโอกาสต่อไปครับ